สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องที่นี่เมืองอำนาจเจริญนะครับ วันนี้จะพาท่าน ผู้ชมมาพบกับ วัดสำราญนิเวศนะครับวรวิหารที่ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้มา ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือโบสถ์นะครับ โบสถ์พระมงคลมิ่งเมืองนะครับ ที่มีพญานาค สองตัวนะครับ สีเงินกับสีทอง และมีพระพุทธรูป อยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ด้านหน้าโบสถ์ นะครับที่เห็น ครับเป็น โบสถ์ที่สวยงามนะครับ อยู่ที่วัดสำราญนิเวศ พระอารามหลวงจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ครับ และอยู่หน้าโบสถ์ก็จะมี มังกรสองตัวนะครับกำลังปีนเสาเสมาธรรมจักรนะครับมังกรสองตัวสีทองและสีเงินนะครับ ซึ่งด้านหน้าก็มีพระพุทธรูปนะครับ มีงูเจ็ดหัวนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ทรงนาคปกนะครับ บริเวณหน้าโบสถ์ ด้านหลังจะเป็นโบสถ์พระมงคลมิ่งเมืองนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยทั่วไป ในวัดสำราญนิเวศสวยงามมากครับ ถัดมาด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็น พญาเต่าสามเสียนนะครับ มี พระศิวลี ทรงหลังเต่าสามเสียนนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เป็นศาลา ขนาดใหญ่มีพระพุทธรูป อยู่ข้างในนะครับ สวยงามมากครับ ส่วนด้านหลังโบสถ์นะครับ ท่านผู้ชมจะเป็นวิหารของพระสังกัจจายนะครับ ด้านใน จะ ประดิษฐานนะครับ พระสังกัจจายอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเรา ลองเข้าไปชมดูนะครับ ด้านในมีอะไรบ้าง